We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับนี่เลยหมวกคริสต์มาสเออมีไฟด้วยนะทุกคนอาโชว์นิดนึงนะคะ มีเสียงด้วยเดี๋ยวรอให้เสียงมันหยุดแป๊บหนึ่งเนาะอ่ะเพลงจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้เนี่ยชุดก็สีแดงนะคะหมวกก็หมวกซานต้ามาขนาดนี้แล้ว มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากเมนูที่เกี่ยวกับเทศกาลวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรานะคะจะมา DIY ขนมแบบน่ารักน่ารักเลยทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นขนมตัวนี้เลยเห็นไหมเป็นแบบ สโนว์แมนตุ๊กตาหิมะน่ารักน่ารักนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วนะคะก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งไลค์พอนะคะกดไปแล้วก็ไม่ต้องกดอีกนะคะ แค่คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องมีในการทำมาร์ชเมลโล่ สโนว์แมนของเราวันนี้นะคะ ก็คือหลักๆเลยเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวมาร์ชเมลโล่ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ หรือว่าจะเป็นรูปทรงแบบไหนก็ได้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นช็อกโกแลตค่ะ วันนี้เนี่ยจอยเลือกใช้ของโชกี้โชกี้นะ ถัดมาจะเป็น กัมมี่ค่ะ เกล็ดน้ำตาลสี น้ำอุ่น น้ำตาลไอซิ่ง และก็จะเป็นไม้ไอติมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ย ก็สามารถใช้ไม้เสียบลูกชิ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ จอยก็จะเอาช็อกโกแลตนะ แช่ไว้ในน้ำอุ่นก่อนเลย ให้ช็อกโกแลตเขาละลายนะคะ ก็ใช้สักสองแท่งก็พอ แล้วก็จะจุ่มลงไปเลย ชึบ แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะในตัวของมาร์ชเมลโล่ก่อนเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ จอยก็จะทำทั้งหมดห้าไม้เนาะ ห้าไม้ก็จะมีสิบชิ้นนะคะ เพราะว่าไม้หนึ่งเนี่ยจะจะเสียบสองชิ้นนั่นเอง สอง สี่ หก แปด อ่ะ ขาดอีกสองชิ้น เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะทำก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาร์ชเมลโล่ทั้งหมด สิบ ชิ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไม้ไอศครีมนะคะ อ่ะ ห้าไม้ ไม้ไอศครีมอันนี้จอยซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะคะ ไม้มันใหญ่ไปหน่อยเนาะ แต่จริงๆถ้ามีไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเอามาแทนกันได้เลยค่ะ เราก็จะเสียบเข้าไป เอ๊ะ มันจะได้ไหมเนาะ แป๊บหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะต้องเอามีด เดี๋ยวเราจะต้องใช้มีดนะคะในการช่วย ช่วยแหวกรูค่ะ เพราะว่าไม้ไอติมของจอยวันนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะ มันก็เลยจะใส่เข้าไปยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนอยากทำเนี่ยจอยแนะนำว่าให้ใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นจะง่ายกว่าเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ ชึบ อ่า ก็จัด จัดรูปทรงให้เขานิดนึง อันนี้ไส้แตก อ่ะ แล้วเราก็จะเสียบเข้าไปอีกอันนึงค่ะ ชึบ ก็เสียบเข้าไปเลย อ่า เราก็ไม่ต้องเสียบสุดเนาะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ เริ่มมายังทุกคน วิแววความเป็น สโนว์แมน เริ่มมายังคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเสียบแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งห้าไม้เลยนะ พอเราเสียบมาร์ชเมลโล่ใส่ลงไปในไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำผ้าพันคอให้กับ สโนว์แมน กันค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลย กัมมี่นะคะ นี่ค่ะ ใครจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะคะ ที่เขามีความแบบยาวเส้นแบบยาวๆแบบนี้เนาะ พอดีแบบเซเว่นที่จอยไปซื้ออ่ะเขามีแต่แบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้แบบเป็นสปาเกตตี้มานะคะ ตัวหนึ่งเนี่ยจอยก็จะใช้สักสองเส้นเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เส้นเดียวเนี่ยจอยว่ามันจะดู ดูไม่เหมือนผ้าพันคอหรือเปล่า <laughs> อ่ะก็เขียวแดงเนาะคริสต์มาส เราก็จะทำการพันไปแบบนี้เลย ชึบ เดี๋ยวเราก็จะต้องเหมือนแบบมัดเขาไว้อะค่ะ ก่อนทำขนมตัวนี้นะคะ แนะนำว่าให้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราไปจับอะไรมาบ้างเนาะ นี่ สรุปจอยทำสวยไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ นี่สวยอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะตัดไอ้ด้านหลังออกนะคะ ใช้มีดแล้วกัน แต่จริงๆใช้กรรไกรน่าจะง่ายกว่าเนาะ ชึบ โอเค นี่เราก็จะได้ผ้าพันคอของ Snowman แล้วนะคะ นี่ โอ้ยน่ารักมันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ขนาดยังไม่มีตายังไม่มีอะไรเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปทุกตัวเลยค่ะ อันนี้เศษที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้กินได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องทิ้งนะ เสียดายนะคะ เส้นเดียวก็ได้นะเนี่ยทุกคน พันเส้นเดียวก็ได้แต่จอยพันเส้นเดียวมั่งดีกว่า สีฟ้า สวยเหมือนกัน สำหรับใครที่อยากโชว์ผลงานของตัวเองนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่หน้าเพจ Kitchen Enjoy ได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอนี้นะคะ ก็จอยเนี่ยก็จะเอาไปโพสต์ไว้ที่หน้าเพจด้วยเช่นกันนะ น้องๆ หรือเพื่อนๆ คนไหนที่ทำแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นได้เลยนะคะ อ่า ได้อีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวจอยก็จะขอไปพันผ้าพันคอให้ Snowman ให้เสร็จทุกตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะ Snowman ก็มีผ้าพันคอครบทุกตัวแล้วค่ะทุกคน นี่เลย น่ารักไหม ก็คือตอนแรกใช่ไหมทุกคน จอยเนี่ยเอากัมมี่มาพันเฉยๆเนาะ พอทำไปทำมาเนี่ย เฮ้ย ก็เลยลองเอากัมมี่นะคะ มาพันๆกันเนาะ เนี่ยดูสิมันน่ารักกว่าตอนแรกเยอะเลยนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่ด้านหลังก็จะถูกแบบขดๆเป็นปมๆอยู่อย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังเนาะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะมาแต่งหน้าแต่งตาของ Snowman ให้ดูน่ารักยิ่งขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะเรารอ เอ่อ เป็นช็อกโกแลตละลายนะคะ รอให้ช็อกโกแลตเขาละลายนิดนึง ก็น่าจะใกล้ได้ที่แล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวระหว่างที่เรารอช็อกโกแลตเนาะ เดี๋ยวจอยจะมาเทน้ำเกล็ดน้ำตาลสีใส่เอาไว้ในถ้วยกระดาษก่อนเลย เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ มีใครรู้บ้างว่าเกล็ดน้ำตาลสีเนี่ยจอยเอามาไว้ทำอะไร ถ้าใครรู้แล้วนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะช็อกโกแลตเลยดีกว่าเนาะ ร้อนมากเลยทุกคน หมายถึงช็อกโกแลตนะ <laughs> ไม่ได้อากาศ แต่มันก็ยังไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเหลวเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าตรงก้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหลวอยู่เนาะ แต่ตรงหัวตรงนี้ยังไม่ค่อยเหลว เดี๋ยวจอยจะตัดตรงนี้แทนแล้วกัน ก็คือตอนแรกอะตอนที่จอยเอาช็อกโกแลตไปจุ่มน้ำร้อนอะทุกคน ไม่ใช่น้ำร้อนน้ำอุ่นพูดผิด จอยเอาดันเอาด้านนี้ขึ้น ด้านนี้ก็เลยไม่โดนน้ำนะคะ <laughs> ไม่เป็นไร แต่ถ้าทุกคนทำก็เอาด้านด้านที่ฉีกอะลงเนาะ แล้วก็จะตัดเป็นมุมเล็กๆก็พอนะคะ เอาไว้แบบแต่งหน้า นี่แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็มาแต่งหน้ากันเลย อ่ะ ขยับขยายพื้นที่นิดนึงนะคะ แล้วก็ตั้งท่าค่ะ ให้เราถนัด กล้องไม่โฟกัสหรอ แป๊บนึงนะจ๊ะทุกคน ชึบ อ่า มาแต่งหน้าเลย แต่งหน้าให้กับ สโนว์แมน กันค่ะ แล้วก็จะเติมตา อ่า ค่อยๆทำไปนะคะ ใจเย็นๆ อันนี้แบบว่า DIY ขนมแบบน่ารักน่ารัก นี่ได้ตาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำปากเป็นแบบยิ้มๆนะคะ ก็ค่อยๆบีบช็อกโกแลตออกมา ชึบ เอ้า ทำไมไม่ยิ้มเลยอ่ะ <laughs> สโนว์แมนไม่ยิ้มเลย อืม ป้ายลงไปก่อน วิธีแก้ปัญหาของเราไม่ยากค่ะ เดี๋ยวจะไปหาอุปกรณ์แป๊บ นี่ค่ะ จะไปเอาไม้จิ้มฟันมาหรือไม้ปลายแหลมก็ได้นะ มาช่วยแบบจัดแต่งให้เขาน่ารักขึ้นนะคะ มาเกลี่ยๆ <laughs> อย่างนี้ก็น่ารักอยู่นะเนี่ย เรา เราต้อง เราต้องแบบให้กำลังใจตัวเองนะคะ นี่ แล้วก็ตรงจมูกด้วยค่ะ เราต้องทำจมูก เดี๋ยวนะ คือถ้าเราละลายช็อกโกแลตไม่ดีอ่ะ มันเวลาบีบมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อกี้นี้นะคะ ช็อกโกแลตของเราเนี่ยละลายได้ไม่ดีเนาะ จอยก็เลย อุ๊ยร้อน <laughs> จอยก็เลยเอาน้ำนะคะ ไปใส่ในไมโครเวฟ ให้เขามีความร้อนเนาะ แล้วก็เอาโชกี้โชกี้พักไว้เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าจอยเนี่ยทำในห้องแอร์ด้วยเนาะ น้ำของเราเนี่ยมันก็เลยคลายร้อนได้เร็วขึ้นนะคะ ช็อกโกแลตของเราก็เลยไม่ละลายเนาะ อ่า ในระหว่างที่เรารอช็อกโกแลตของเราละลายเนี่ย เราก็จะมาทำการแต่งหน้า ซึ่งทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ สโนว์แมนของเรามีจมูกสีส้มแล้ว เพิ่มความน่ารัก เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ สโนว์แมนอ่ะ ตรงจมูกเขาจะเป็นแครอทใช่ไหมทุกคน เออ แต่ถ้าเราจะเอาแครอทมาใส่บนขนมมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะก็เลยเอาเกล็ดน้ำตาลสีส้มนะคะ มาใส่แทน นี่ก็ดูน่ารักดีนะ แล้วก็ตรงตาเนี่ยจอยก็จะเอาเป็นเกล็ดน้ำตาลสีนะคะ สีขาวเนาะ เอามาใส่เป็นลูกตาขาวซะเลย ชึบ แล้วก็วางลงไปค่ะ อ่า แล้วเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ในการจัดแต่ง นี่แล้วก็กดๆเขาลงไป เฮ้ย เขาดูมีชีวิตอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ หาสีขาวอีกก่อนนะคะ ใส่ลงไปชึบ นี่ อ่า วาย นี่แค่นี้ก็น่ารักแล้ว เหลือกระดุมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกระดุมให้ให้ snowman ด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราต้องรอช็อกโกแลตสักนิดนึง เมื่อกี้นี้นะคะ ในระหว่างที่จะรอช็อกโกแลตละลาย แต่ก็ได้ไปเติมปากสีชมพูเห็นไหมทุกคน อ่า เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยจะจะไม่เอามาบีบแล้ว จะจะใช้วิธีการวิธีการนี้เลย ก็คือเราจะเอาไม้จิ้มฟันนะคะ แตะลงไป อ่ะ แล้วก็เอามาป้ายเลยค่ะ ง่ายดี ป้ายลงไปเลย ชึบ นี่ กระดุมนะคะ เดี๋ยวจะจะใช้เป็น เอ่อ เกล็ดน้ำตาลสีอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่แบบนี้ ใช้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีความแบบเกล็ดใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้นะ โอเค เราก็จะใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปเลย อยากได้สีอะไรก็จิ้มลงไป สีเขียวแล้วกัน นี่ แล้วก็จิ้มช็อกโกแลต เราน่าจะได้กระดุมสักสองเม็ดอะค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกล็ดน้ำตาลสี อ่า เม็ดนี้เราก็เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะ นี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งตัว เดี๋ยวเราก็จะทำตัวที่เหลือเนี่ยให้เสร็จเลย แต่งเติมได้ตามจินตนาการของเราเองเลยค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย เอ่อ ขนมของเราก็ออกมาน่ารักน่ากินอยู่แล้วนะคะ ที่มันดูยุ่งยากเพราะว่าช็อกโกแลตเราเนี่ยมันไม่เหลวเนาะ มันก็เลยดูเหมือนยาก แต่จริงๆมันไม่ยากหรอกค่ะ ถ้าจิ้มไม่ขึ้นก็ใช้มือเลยค่ะ อย่าไปแคร์
เจ้าหนูทำอะไรคะ
ทำ snowman ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> แค่แดนทุกคนตอนนี้เนี่ย snowman ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิน่ารักมากๆเลยอ่ะ คือไม่กล้ากินเลยอ่ะทุกคนดูสิ เห็นไหมเห็นไหม Jingle bell Jingle bell <laughs> โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาน้องๆเนี่ยไปจัดใส่จานกันค่ะ เอาแบบมีหิมะตกลงมาเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ ฟูถึงเวลาที่น้ำตาลไอซิ่งของเราจะออกโรงแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่าตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องมีหรอกนะ น้ำตาลไอซิ่งอะค่ะ แต่ว่าพอดีจอยมีพอดีไง ก็เลยอยากจะเอามาทำเป็นแบบ เอ้ยหิมะอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็จะโรยใส่ไปตรงจานเลย นี่ แบบเฮ้ยหิมะตกอะไรอย่างนี้นะคะ ยังขาวไม่สะใจนะคะ เจ๊ก็จะโรยลงไปอีก เอาให้ทั่วๆจาน พอได้แบบนี้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอา สโนว์แมนของเราเนี่ย หรือว่าตุ๊กตาหิมะของเรานะคะ วางลงไปเลยค่ะ วางลงไปแบบสวยๆ สวยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคน แต่ก็น่ารักเนาะ น้องมีความน่ารักอยู่นะคะ อ่ะ เรามีห้าตัววันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเกล็ดน้ำตาลสีนะคะ โรยลงไปด้วย อ่ะ สีเขียว จำเป็นว่าต้อง จำเป็นต้องเป็นเขียวกับแดงไหม หรือว่าสีอะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้ดีกว่า เพราะว่าจอยขี้เกียจคัดนะคะ แล้วก็จะโรยเพิ่มความฟุ้งฟิ้ง กินหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันนะคะ โรยไปก่อน ชึบชึบชึบ อุ๊ย น่ารักขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมทุกคน อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะใส่หิมะลงไปให้เหมือนแบบหิมะตกตรงแบบไม้ๆหน่อยเนาะ แต่ว่าจอยจะไม่เอาไปโรยตรงหน้าตุ๊กตานะคะ ตรงที่เขาเป็นช็อกโกแลตอะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีขาวซะหมด มันจะไม่สวยเนาะ ก็ประมาณนี้ โอ้โห แค่นี้ก็ดูดีแล้วอะทุกคนเห็นปะ น่ารักมาก ถ้าเกิดว่าใครลองทำแล้วนะคะ สามารถเอาไปอวดใน ไอ จี ได้แบบนี้เลยค่ะ หรือว่าแบบนี้ เห็นไหมทุกคน คือมันเก๋มากๆเลยอะ คือแบบเอาไปถ่ายกับต้นคริสต์มาสแบบไฟระโยระยะอะไรระโยระยะ <laughs> ระยิบระยับอะไรอย่างนี้ ดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะทุกคนค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบ แล้วก็อยากจะดูคลิปชมคลิปใหม่ๆเนี่ย จากจอยเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้เลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะให้จอยทำเมนูอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยจอยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ